ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋านะ วันนี้ก็มาตามคำขอสาวถ้ำทุน100 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเติมแรกนะจ๊ะพี่จ๋ากับสาวถ้ำของเราหยิบทุนมาที่100 บาทดีกว่าเพราะว่าทุนแบบ ถ้าเสียก็จะได้ไม่ต้องแบบหงุดหงิดนะจ๊ะพี่จ๋านะมาให้กำลังใจเจ๊ในการกดไลค์คลิปนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าใครที่เผลอเข้ามาแล้วก็กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยไปที่เบ็ด3เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีเนาะก็ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะใครขอสาวทำเอ่ยรายงานตัวหน่อยจัดให้แล้วนะจัดให้แล้วนะ มายังไงก่อน100 บาทนะ10มาตัวแพงมาไหมก่อน ไม่ได้ทำคลิปสาวถ้ำนานมากนะแต่ก็เล่นประจำอยู่นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ให้กำลังใจเจ๊หน่อย อยากดูเกมอะไรมาคอมเมนต์มาแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าจัดได้ก็จะจัดให้นะจ๊ะพี่จ๋าแบบถ้าบางคลิปเราทำให้แล้วมันไม่สนุกเจ๊ก็ไม่ได้เอาลงนะจ๊ะพี่จ๋าพยายามเอาคลิปที่ดีที่สุดลงให้ผู้ชมได้รับชมเนาะ มา โอเค28 บาท ยังอยู่ยังอยู่52มาก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟคอนเจนิดดอกนี้สวยๆไปเลยสิจ๊ะพี่3เป็น3ได้ก้อนโต60 บาทเลิศ เลิศที่สุด เอมาต่อ เออ จัดไป ไปสิจ๊ะพี่จ๋าไปสิจ๊ะพี่จ๋าไปสิจ๊ะพี่จ๋า super mega สวยว่ะ ฟรีเกมฟรีใจ10โยกไปเลยสิจ๊ะพี่จ๋าแบบไม่ต้องลุ้น มาดูของฟรีกันนะจ๊ะพี่จ๋าว่าพี่ทำของเราจะให้ไหมแม่สาวทำล่าสุดพี่ทำแม่สาวทำวัดจ้าน ใครยังไม่รับชมคลิปที่แล้วก็กลับไปรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าดูแล้วก็กดไลค์ให้น้องนิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า อู้ super mega อู้เปิดได้สวยเปิดได้สวยหมุนแรกเปิดได้สวยมา เปิดได้สวยถือว่าสวย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวก็ไม่ตกเจ๊ก็แบบปวดหัวไปหนึ่งกรุ๊ป บ่อยมากช่วงนี้นะ ภูมิตกจะพี่จ๋าโอ้95 บาทสวย นานๆพี่ทำเขาจะแบบ โชว์ power ในการแจก scatter นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแล้วก็แบบเขาฟรีเกม แล้วจ่ายนะ ยากอยู่นะแต่บางคนก็ชอบสาวถ้ำเนาะเจ๊ก็ชอบอยู่นะเป็นเกมที่หยิบมาเล่นพอๆกันกับแมวเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ มีกะ117 บาทจ้ะพี่น้อง ไป3โยกนี้ ว่าไง โอเคพี่น้องมาอย่างสวย452 บาทไปต่ออย่ารีรออย่ารอช้า เกมมันเดือดเกมมันเดือด มา สวย ใช่ว่าแบบ ฟรีเกมจ่ายดีสักพักบอมาลุ้นกับไหลนอกไม่ได้นะ ยังไง scatter อีกตัวอีกตัวลงไหมลงไหมพี่น้องจัดว่าลงไหมลงจ้ะพี่จ๋ามาลุ้นกันต่อยังไง ยังไง โอเคพี่น้องมาได้ มา เอายังไงดีเรา เดินหน้าต่อที่bet 5เริ่ม ไปต่อพี่น้อง ยังไงยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ เนี่ยมันไม่ค่อยได้กับลุ้นอะไรอย่างงี้เลย ไปพี่น้องไป มันสวยมันสวย มันสวยนะจ๊ะ ไปจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมาสิมันต้องอย่างนี้สิวะ ไปอีก โอเค Very good very good ถือว่าแบบเป็น วันที่ดีวันหนึ่งนะพอเราเล่นเติมแรกแล้วมันได้แล้วก็อยากเล่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่ว่าของพันนี้นะเล่นเรื่อยๆแล้ว ถ้ามันไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันแบบ <tsk> กินทุนกินอะไรแล้วก็หยุดเด้อพี่น้องนะ ไม่แนะนำให้เป็นคนที่แบบว่า มาลงทุนกับอะไรอย่างงี้เนาะแบบมาหาเงินกับอันนี้อย่างเดียวนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเพราะว่า มันยากที่เราจะรวยเพราะของพันนี้เด้อจ้ะ งั้นเจ๊ก็คงไม่ทำคลิปแล้วแหละถ้ารวยขนาดนั้นน่ะ มา10 auto จ้ะ ช่วงนี้FB เจ๊มีปัญหานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็จะทักไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่าจำ password ไม่ได้จ้ะพี่น้องนะ งงเป็นไก่ตาแตกเลยจักสมัครอิหยัง จักก็ตั้งรหัสอิหยังหรอกงงเดาอยู่นั่นแหละเดาปั่นโจร เดาปั่นมิจฉาชีพ แฮกเข้าเฟซบุ๊กแล้วหนึ่ง ล่าสุดเอากินไปแล้วยังไงก่อน scatter ลง ลง ลงสิแน่จริงอะ ยังไงไม่ลงไปต่อหรือพอส่ำนี้ แตะพันไม่เอาเอา800มางงเลยกู สวยเอาอีก แน่จริงน่ะจัดไปสักโบก มาจ้าก้อนโตก้อนใจก้อนเมฆของเจนี่205บาทจ้ะพี่น้อง ไปไปไป ไม่อยากตำให้ พันเลยเว้ย ยังไงวะ แบบพบทุนมา100อยากได้อยู่ที่1,100กำลังสวยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เอาไงไปต่อหรือพอส่ำนี้ สวย อ้าวมีฟลุกปิดจบ ไปจ้ะพี่น้องไปจ้าว้าว Very good Very good สวยงามพระรามเจ็ดยอดจ้ะพี่จ๋าจัดไปมาเอาอีกอีกหนึ่งโยก94 บาทสวย ขอละดอกนี้จัดมา13 บาท โอ้โคตรสวยพี่น้อง768 บาทโอ้ย กะว่าจบที่1,100แต่มันได้ไงสวยไม่กะมา พอดีกว่าเจ๊พอดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ100 บาทแตะไปกำไรเหนาะๆ2,000 บาทนี่คือแบบฟลุกสุดๆแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับสาวถ้ำวันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะมาเป็นกำลังใจในการกดไลค์คลิปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า